เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอ่ะหัวยี่สิบมิลนะคะไปใส่เครื่อง เติมน้ำมันนะเครื่องอ่ะ เครื่องเติมน้ำมันนะตะกี้นะเครื่องอึกน้ำมันหมดนะคะ ตัวนี้เป็นอิตาลีสีทอง สองนิ้วนะคะรัศมียิงไกลของเขาจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบหก เมตรนะคะจะยิงได้จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วมาดูกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราปรับองศาให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอนะครึ่งวงกลมดูลำน้ำสามารถปรับได้สามร้อยหกสิบองศาได้เหมือนกันแต่ละรุ่นรุ่นใหม่ของเจ๊เนี่ยจะมีแต่ตัวปรับองศาได้นะคะพวกไซส์ใหญ่นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วสองนิ้วครึ่งปรับองศาหมุนรอบสามร้อยหกสิบองศาปรับองศายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แปด หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเก้าสิบองศาได้สามร้อยหกสิบองศาได้นะคะเดี๋ยวเรามา test ทดสอบกันว่าครึ่งวงกลมลำน้ำจะเป็นยังไงสตาร์ทเครื่องเลยเขียว ไปได้เสียงวะโตอยู่นี่แหละนี่นะคะ ใจเจ๊เนี่ยชอบอิตาลีสีทองนะคะเพราะว่าลำน้ำเขายิงไกลละอองฝอยเขาจะดีทงไปถ่ายไอ้ทางนู้นนะ อ่าแล้วก็ไปถ่ายดูที่ตรงนู้นมันจะไปถึง รัศมีสามสิบถึงสี่สิบหกเมตรนะคะเดี๋ยวลองดูกันว่าตัวนี้จะยิงได้ไกลจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วนะคะอิตาลีสีทองดีตรงที่ว่าหัวแถมเกลียวด้านในทองเหลือง body เขาดีแล้วก็หัวแถมเขาให้มีมีมาให้หกหัวนะคะคือสิบสองมิลสิบสี่มิลสิบหกมิลยี่สิบแปด สิบ ยี่สิบและยี่สิบสองมิลนะคะของเล่นหัวเปลี่ยนเขาเยอะนะคะเรื่องยิงไกลสามสิบถึงสี่สิบหกเมตรนะคะปั๊มเจ๊อาจจะแรงไม่พอใช้ปั๊มอ่าดีเซลสิบสามแรงยิงไกล สิบสามแรงดีเซลสิบสามแรงแล้วก็ปั๊มสามนิ้วเข้าสามออกสามยิงไกลเนี่ยเคยเต็มที่ได้แค่สามสิบหกเมตรนะคะดูละอองเขานะคะเนี่ยค่ะถ้าเป็นอิตาลีเนี่ยมันจะเปียกถึงโคนเลยเห็นปะเปียกถึงโคนอ่าเปียกถึงโคนขาเลยนะคะ ตัวนี้ อิตาลีสีทอง ให้ธงไปถ่ายแล้วนะคะว่ายิงไกลได้ขนาดไหนกล้องต้องหลายตัวนะคะเพราะว่า เก็บไม่หมด เลนวายแล้วนะคะอันนี้คือเลนวายแล้วนะคะเจ๊เช็ดกล้องแป๊บหนึ่งอ่ะเจ๊ก็มองไม่เห็นแดดสาดส่องอ่ะ ได้ยิงไกล ได้ไหมรอดูนะคะจุดถุงพลาสติกที่ธงยืนน่ะคือสามสิบเมตรนะคะสามสิบเมตรเราตอกหมุดไว้แล้วก็ตลับเมตรด้านหลังที่ไปนู่นก็คือดึงไว้อ่าสี่สิบห้าเมตรเลยนะคะ เปียกถึงไหมเดี๋ยวมาวัดกันค่ะ อันนี้คือปรับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะให้มันหมุนให้ลูกค้าดูชัดๆเพราะว่าบางคนบอกว่าเจ๊วัดแต่ยิงไกลไม่เห็นตอนมันยิงรอบสามร้อยหกสิบองศาวันนี้ขออนุญาตเอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเพราะว่าเจ๊มาตั้งแต่ห้าโมงเช้าตอนนี้ก็เปียกอืดยืดแล้วค่ะเปียกทั่วตัวแล้วนะคะขอเอาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศากล้องเปียกถ่ายไม่ได้อยู่สักพักนึงนะคะกว่าจะ reset กล้องไอ GoPro อ่าแต่ iPhone เจ๊มันอึกทนค่ะเหมือนเจ๊นั่นแหละ อ่าสปริงเกอร์อยู่ตรงไหนเจ๊ก็มองกล้องไม่เห็นนะคะเนี่ย ตาลายหมดแล้วนะคะหิวข้าวตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วนะคะอ่าตัวนี้อิตาลีสีทองสองนิ้วนะคะรัศมียิงไกลสามสิบถึงถึงสี่สิบหกเมตรนะคะเดี๋ยวตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศายิงครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาวัดกันว่าจะได้ไกลประมาณกี่เมตรนะคะ ลำน้ำเขา ก็เปียกชุ่มพอๆกันกับไอ้ตัว สองนิ้วครึ่งแต่ข้อดีของเขาคือ ละอองฝอยมีหัวแถมมาให้ทั้งหมดหกหัวนะคะได้ไกลกี่เมตร ยิงได้ไกลสามสิบสองเมตรนะคะ จริงไหม ได้ไกลสามสิบสองเมตรต้องเดินไปไหม อ่า ดูนะคะ เปียก ค่อยๆเดินนะคะ อ่าตลับเมตรแกอยู่ไหน
นี่ครับ
สามสิบสองเมตร เท่าไหร่แน่ที่เปียก สามสิบสองเมตรนะคะ อ่าถ้าละอองละอองไปกี่เมตร
ประมาณสามสิบหกครับ
อ่าถ้าละอองละอองก็สามสิบหกเมตรเหมือนเดิมเหมือนครั้งก่อนที่เราเทสทดสอบนะคะ
แต่การเปียกไม่เหมือนกันครับ
อันนี้อันนี้จะเปียกกว่าใช่ไหม
มันจะแฉะเลยครับ
อันนี้เปียกแฉะเลยนะคะ
เปียกน้ำน้ำนะครับลำน้ำนี่ไหล ยิงแป๊บเดียวครับ
อ่าอิตาลีจะน้ำเยอะกว่านะคะเพราะว่าเราเล่นหัวกี่มิลวะยี่สิบมิลนะคะ เปียกอื้นยืดค่ะเพราะพวกตัวถูกนะคือต้องยิงหลายๆรอบมันถึงจะเปียกแบบนี้อันนี้อิตาลียิงแค่ วนแค่รอบเดียวนะคะ
หนึ่งนาทีครับ
ประมาณหนึ่งนาทีนะคะเปียก สุดยอดกว่าคือถ้าใครต้องการน้ำเยอะเปียกชุ่มยิงใช้เวลาไม่นานน้ำมันก็จะไม่หมดเยอะเล่นอิตาลีสีทอง ดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ